สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่สโมเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะเหมือนเดิมหรือเปล่าวันนี้ไม่เหมือนเดิม ใช่นะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมา แถลงไขอีกรอบนึงคือเคยแถลงไขไปอีกรอบแล้วแต่รอบก่อนเนี่ยแบบแถลงไขในคอมพิวเตอร์ไง มันไม่เหมือนกับตอนที่ผมแถลงไขตรงนี้เว้ยทุกคนเข้าใจปะคือการที่ผมแถลงไขตรงนี้เนี่ยคือผมมั่นใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือผมจะเล่าอะไรให้ฟังหนึ่งเรื่องเลย ก็คือเมื่อคืนเนี่ยผมฝันถึงตัวเองทุกคนแล้วผมก็ได้ตื่นขึ้นมา แล้วมองว่าเฮ้ย ดูแขนผมดิ มันไม่ควรเป็นอย่างนี้ทุกคน เมื่อคืนผมฝันถึงการโดนดูถูกผมฝันถึงการ โดนทำลายความฝันผมก็เลยไม่ไม่อยากจะโดนอย่างนั้นผมก็เลยคิดว่าเอ้ย ผมทำคลิปยังไงเนี่ยมันก็แบบคนดูมันไม่ได้ตามเป้าเหมือนที่ผมต้องการ ผมเข้าใจทุกคนทุกคนเคยบอกผมแล้วว่าเออทำต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มีคนดูเองผมก็ทำทำเรื่อยๆแต่ด้วยความที่ผมเห็นคลิปของตัวเองผมทนไม่ได้ทุกคน คือด้วยความที่ผมเห็นคลิปของตัวเองทุกคนกลับไปดูคลิปของผมในช่องเลย TikTok อ่ะ ผมพูดไปเลย ทุกคนดูภูมิใจกับแขนเหรอ ดูแขนผมดิ แขนผมมันเล็ก ใช่ และนี่คือข้อที่ผมอยากจะมาพูดทุกคนเพราะหลังจากนี้ คลิปเกมเนี่ยอาจจะน้อยลงหรืออาจจะไม่มีเลยนะครับผม อาจจะเป็นคลิปแนวการพัฒนาตัวเอง แนวการพูดกับตัวเองแนว vlog ประมาณนี้ นะครับ ก็คือคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดแบบเต็มๆเลยก็คือผมอยากจะเปลี่ยนคอนเซปต์ช่องผมแล้วเนี่ย คือช่องของผมก็ช่อง TikTok หลักนะรวม YouTube ด้วย คือใน YouTube ยังทำเกี่ยวกับเกมอยู่จะไม่ได้ทำเกี่ยวกับพวก vlog ไงแต่ TikTok เนี่ยจะถ่ายพวกอ่าอะไรคอนเทนต์ที่สนุกสนุกใช่ไหมอาจจะมีเกมปนๆไปแต่หลังอย่างนี้อาจจะน้อยลงเกมนะน้อยหรือไม่มีเลย YouTube ด้วย ผมจะมาลงคลิปแนวพูดกับตัวเอง vlog การออกกำลังกายการพัฒนาตัวเอง เข้าใจไหมทุกคน คือถ้าใครที่เพิ่งมาดูคลิปผมคลิปแรกเนี่ยก็ขอบคุณมากด้วยฝากกดติดตามให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวผมจะ ท้ายคลิปนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ร่างกายของผมให้ดูว่าร่างกายของผมเป็นยังไงตอนนี้แล้วผมควรจะพัฒนาตัวเองได้หรือไม่นะครับผม ได้อยู่แล้วแหละผมว่าผมมั่นใจในตัวเองมากเลยทุกคน ผมจะไม่หยุดแค่นี้นะ ผมบอกไว้เลยนะทุกคนนะผมฝากให้ทุกคนด้วยใครที่ดูคลิปผมอยู่และอยากจะทำตามผมที่ผมแบบคือยังไงแบบรู้สึกว่าเฮ้ย ทำตามผมดีกว่าทำตามได้เลยครับผมเพราะหลังอย่างนี้เนี่ย ผมจะแบกรับทุกคนเอาไว้ครับผมผมจะเป็นแครี่ ผมจะทำตามแบบผมจะสร้างวินัยเป็นของตัวเองอะทุกคนเข้าใจไหม คือตอนนี้ผมตื่นมาเนี่ยผมพูดเลย ผมนอนแม่งตีเที่ยงคืนอะตื่นตีแบบ ประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้วมันเป็นเวลาที่แบบตื่นมาก็อากาศร้อนนะแบบมันมันมันทำให้ร่างกายของเรามันโทรมอะ คุณดูผมดิ เนี่ยผมตื่นมาผมอัดคลิปเลย ผมไม่ไหวเว้ย เพราะว่าถ้าผมใช้ชีวิตอย่างนี้เนี่ยมัน มันแหลก มันเหลว ผมควรจะลุกขึ้นมาแล้วก็พูดกับตัวเองได้แล้วเหมือนวันนี้คือวันวันที่ผมรู้สึกตัว ผมเคยทำแบบนี้นะ ผมบอกไว้ก่อนเลย ผมขออนุญาตให้ดูคลิปผมก่อน นี่คือคลิปที่ผมเคยออกกำลังกายเป็นวินัยแต่ ไม่ถึงหนึ่งเดือน ล้มเหลว ทุกคนพังสลาย หนึ่งเดือนไม่ไม่ไม่ถึงหนึ่งเดือนอะ ในแต่แต่แต่ตอนนั้นก็ในระหว่างอาทิตย์ก็ทำอย่างสม่ำเสมอแต่แต่พอหลังจากนั้นเหมือนโดนบีเบียดเบียนความสนใจก็ แตกสลาย แต่วันนี้ผมโตแล้วทุกคน คนอายุน้อยกว่าผมก็ยังทำได้ทำได้ดีกว่าผมด้วยผมเห็นมาแล้วผมเห็นใน TikTok คนอายุน้อยกว่าผมโอ้โหนี่ผมอายุยี่สิบ คนอายุสิบสี่สิบห้าเขาแบบโอ้ มี passion มี mindset ที่ดีมาก และมีวินัยที่โคตรจะโคตรพ่อโคตรแม่ดี แล้วดูผมนี่ ผมอายุยี่สิบอ่ะผมแหลกเหลวกับตัวเองอะทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมรู้ว่ามันต้องมีคนเป็นเหมือนผมเว้ยผมไม่ ผมถามเลย แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะมีคนเป็นเหมือนผมอะ ไม่แน่ก็คนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ มาครับผม จับมือ เราจะเริ่มด้วยกัน เราจะทำให้วันพรุ่งนี้และวันนี้ให้ดีกว่าทุกๆวัน ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆทุกคน แต่ด้วยความที่ผมเนี่ย คือจะพูดออกไปว่านะผมนะอีก ในเดือนตุลาพฤศจิกา ผมจะไปเป็นทหารผลัดสองคือผมไปประจำการแบบ ไปฝึกทหารเกณฑ์ แต่ผมไปฝึกแค่หกเดือน เพราะว่าผมยื่นวุฒิปวส ได้แค่หกเดือน ก็คือคลิปก็คือเอาง่ายๆคือในในสี่เดือนหลังเนี่ย ผมนับสุดท้ายสี่เดือนแบบ คือเขาเรียกอะไรนะแบบ เออในสี่เดือนสุดท้ายเนี่ย ผมจะพัฒนาตัวเองให้ได้ในสี่เดือนนี้เราจะมาดูกันว่าผมจะเป็นยังไง ส่วน TikTok เนี่ยผมจะพยายามลงคลิปทุกวันเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับการวิ่งเกี่ยวกับการออกกำลังกายเกี่ยวกับการพูด ทุกๆวันที่ผมวิ่งทุกๆวันที่ผมออกกำลังกายทุกๆวันที่ผมทำกิจกรรมอะไรเนี่ย ผมจะมาพูดสรุป ตอนเที่ยงตอนเย็นแล้วหลังจากนั้นผมจะลงคลิปตอนเย็น เข้าใจไหมทุกคนผมจะอัปโหลดคลิปลงตอนเย็น แล้ววันต่อไปผมก็จะทำอย่างนั้น จนแบบอาจจะเป็นวันเว้นวัน ค่อยดูกันว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า เข้าใจไหมครับ โอเค คลิปนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะทุกคนว่าผมพูดสด ผมด้นสดมาเลย ผมพูดสิ่งที่มันอยู่ในหัวใจของผม นะครับ ส่วน TikTok เนี่ยจะตัด <laughs> ด้วยความที่มันยาวไงเออโอเค ก็ ฝากถึงทุกคนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วผมก็จะเป็นกำลังใจให้พวกคุณ สู้ๆทุกคน อายุยี่สิบไม่สาย เข้าใจไหม ส่วนคนที่เริ่มไปแล้วก็ยินดีด้วยผมเนี่ยเป็น เอฟ ซี ตัวยงเลยครับผมนะ ก็ ผมดูคลิปของแบบคนที่อายุน้อยกว่าผมอะเอาง่ายๆเลยผมแม่งโอ้โหนี่คนอายุน้อยกว่าผมอะแม่งตึงจัด แล้วดูผมดิ ผมขอขออภัยจริงๆนะรอบก่อนที่ผมพูดออกไปว่าผมจะไม่ทำเกี่ยวกับเกมเนี่ย ผมจะทำคลิปอะผมเคยแล้ว ใน YouTube คุณกลับไปดู ผมไปรีวิววัดอะผมไปเดินวัดอะผมยังเก่งๆเขินๆอยู่เลยที่จะถือกล้องออกมาแบบเซลฟี่อะคือเข้าใจไหมทุกคนคือคนมันเยอะแล้วคุณจะถือกล้องอย่างเงี้ยมันด้วยความที่ผมมันเป็นอาจจะเป็นแรกๆของผมไงมันก็เลยเกรงๆแต่หลังจากนั้นเนี่ยที่ผมกลับมาทำแบบเออผมยังทำสวนเห็นไหมที่ผมกลับมาทำคลิป YouTube ก็เพราะว่ามันเป็นความที่แบบ มันความเครียดทุกคน ผมขอโทษจริงๆผมขอโทษมากๆเลยนะที่ทำคลิปคลิปหนึ่งไปแล้วบอกว่าผมจะเปลี่ยนตัวเองแต่คลิปนี้ผมขอโอกาสอีกหนึ่งครั้ง ผมจะไม่ทำให้ผิดพลาด พี่สโมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดผิดพลาดและจะไม่ทำให้ตัวเองผิดพลาด จะไม่ผิดสัญญานะครับ ส่วนเกมเนี่ยผมขอพูดอีกทีหนึ่งอะสำหรับใครที่ยังแบบไม่ชัดเจนนะก็คือเกมเนี่ยทำอะทำได้แต่ก็จะแบบไม่ได้แบบคือเอาให้มันลงตัวก่อนเอาให้มันแบบเออมีถามผู้ติดตามเยอะๆก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีเรื่องเกมอะแต่อาจจะลงนิดนึงนิดนึงแบบคิดถึงก็กลับมาเล่นแต่แบบอาจจะไม่ได้แบบทีอะเอออาจจะไม่ได้ติดต่อปุ๊บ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 อะเออเกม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 อาจจะมี walk walk เกม walk walk เกม walk เกมเกม walk ไม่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 มีเกม <laughs> นะครับ ผมเน้น walk แต่จะเป็น walk ในคลิป short นะ ส่วนค่ามาอัดคลิปอย่างนี้เนี่ยอาจจะแบบดูก่อนไม่ไม่ได้ลงทุกวันนะถ้าจะมาอัดคลิปใน YouTube เต็มน่ะเออแต่ถ้าจะเป็นคลิป short นิดนึงอาจจะลงใน short YouTube แล้วก็ short TikTok อ่าประมาณนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะทุกคนนะก็ผมเนี่ยก็อยากจะพัฒนาตัวเองจริงๆก็ฝากเป็นกำลังใจจริงๆนะ คุณ คุณคุณคุณโอเคเหรอแบบ ผมเห็นร่างกายตัวเองผมผมดูคลิปที่ผมแบบทำคลิปไปล่าสุดใน TikTok อ่ะ ผมเห็นแขนตัวเองแล้วมันแบบ เชี่ย มันไม่ควรเป็นอย่างนี้เว้ย มันไม่ควรจะแบบ เล็กอะ ผมเพิ่งดูตัวเองอะคุณคุณลองไปส่องตัวเองในกระจกอะ คุณจะเข้าใจเว้ยผมมาเป็นคนที่เออส่องตัวเองในกระจกนั้นแล้วผมก็แค่ทาครีมทา นี่นี่นู่นนี่นั่นไปนิดนึง แต่ผมแบบพอเรามาดูคลิปดูด้านหลังอะคุณลองดูหลังตัวเองดิให้ทุกคนถ่ายให้ทุกคนถ่ายด้านหลังคุณอะคือถ้าคนที่แบบมีร่างกายครบสมบูรณ์แล้วเนี่ยผมก็ยินดีด้วยนะแต่ผมเนี่ย คือแค่หันหลังอะ เห็นหลังตัวเองแล้วแบบ เชี่ยนี่เราไปเดินห้างเราไป เราไปตลาด คนอื่นเขามองเราอย่างนี้แล้ว เราไม่ดูแลตัวเองเลยอะ ใช่ไหม นี่แหละครับผม คลิปนี้ผมบ่นทั้งคลิปอะผมบอกไว้เลยผมบ่นทั้งคลิป โอเคฝากถึงอนาคต ก็ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมเริ่มต้นครั้งแรกเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เป็นไงบ้างล่ะ อนาคต ฝากดูแขนด้วย นี่นี่แขนตอนนี้ อืม ดูดิ กล้ามก็ไม่มีอ่ะอืม ดู นี่คือผมเคยออกไงสมัยก่อนมันก็จะเป็นอย่างนี้นิดนึงคือมันมันเหมือนกับไม่มีอะไรเลยมากกว่าดิ ดูแขนดิ ผมเหมือนตัวประหลาดอะทุกคน ผมไม่อยากเป็นอย่างนี้ สู้ๆเว้ย โอเค เดี๋ยวผมจะทำการขึ้นคลิป เออไม่ใช่ขึ้นคลิปขึ้นรูปที่ผมแบบ อ่ะ นี่ นี่คือรูปผมตอนนี้นะ ฝากไว้ด้วยในอนาคตอย่าเป็นอย่างนี้นะ ไม่เอาอย่างนี้นะ ไม่เอานะ นี่ โอ้ เชี่ย ดูดิ ต้องดูแลตัวเองทุกคน ต้องถ่ายรูปตัวเองบ้าง อัปเดตปักไว้เลย ครับผม โอเค คลิปนี้ <coughs> ก็ขอจบเพียงที่นี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับใครที่ติดตามเนี่ย กดติดตามต่อไป กดไลค์ด้วย อย่าอย่านะครับตามว่าติดตามผมนี่มันน้อย YouTube สองพัน เองอ่ะ ครับผมโอเคก็ขอบคุณมากนะสำหรับคนที่ดูมาถึงตอนท้ายคลิปเนี่ยผมอาจจะบ่นทั้งคลิปเลยก็ขอบคุณมาก ฝากคนติดตามใหม่เนี่ยกดติดตามไปไว้ด้วยนะผมช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนเพื่อนตัวเองก็ได้นะสำหรับคนที่แบบเพื่อนที่ยังไม่ดูแลตัวเองเนี่ยให้คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบเพิ่มไฟอ่ะเพื่อน ไฟนี้จะไม่มอดดับ ผมจะเปลี่ยนไฟนี้เป็นวินัยเข้าใจไหมทุกคน ไฟดวงนี้จะเป็นวินัย จะไม่ไฟที่มันแบบแล้วมันจะมอดดับจะไม่มี หลังจากแล้วก็จะกลายเป็นวินัย ทำบบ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 เข้าใจไหมทุกคนไฟเนี่ยมันจะเพิ่มแบบนี้ ฟึบมันจะเป็นกราฟใหญ่โอ้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายก็หดแต่ของผมเนี่ยจะเป็นไฟฟึบฟึบฟึบแล้วก็ฟึบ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 อย่างนี้เลย สู้ โอเคเจอกัน คลิปต่อไปจะเป็นยังไงไว้เจอนะครับผมขอบคุณมากครับ